วันนี้นะคะนันจะมาพูดถึงทิศที่จะทำให้ทุกคนนั้นจับเงินล้านได้อย่างง่ายดายนะคะ นั่นก็คือทิศไอเดียเงินล้าน หรือว่าทิศไอเดียบรรเจิดความคิดสร้างสรรค์สำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีไอเดียตันนะคะ ต้องทิศนี้เลยค่ะ ทิศตะวันตกนะคะ ทิศตะวันตกนั้นเป็นทิศของธาตุทอง ธาตุทองสีที่เราต้องการที่จะส่งเสริมพลังของทิศนี้ นั่นก็คือสีขาว สีเทา ไม่ว่าจะเป็นสีเทาอ่อนหรือว่าสีเทาเข้มนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ และอีกหนึ่งธาตุนะคะ ที่จะเสริมพลังทิศนี้ก็คือธาตุดินสำหรับบางท่านที่อยากจะปลูกต้นไม้นะคะ ไว้ที่บริเวณทิศตะวันตกนั้นก็สามารถทำได้ เพราะทิศนี้นั้นจะทำให้พลังงานความคิดสร้างสรรค์ของเรานั้น เจริญเติบโตหรือว่างอกงามขึ้นเหมือนกับต้นไม้ที่เรานำมาปลูกที่บริเวณทิศตะวันตกนะสำหรับโลหะหรือว่าตระกูลแร่ธาตุทั้งหลายก็สามารถนำมาเสริมได้ อย่างเช่น บางท่านมีกรอบรูปนะคะ ที่เป็นลักษณะสีทอง สีเงิน ก็สามารถนำมาแขวนผนังไว้ที่บริเวณทิศตะวันตกของเราได้เลย หรือใครที่มีเครื่องประดับสวยๆงามๆ อย่างเช่น ที่ตั้งโชว์อยู่ตรงนี้นะคะ ก็สามารถนำมาวางไว้ที่ตำแหน่งบริเวณนี้ เพื่อที่จะเสริมพลังงานเกี่ยวกับไอเดียของเรานั้นให้พุ่งกระฉูดขึ้นไปนะคะ ฝากติดตามทิศมงคลหรือว่าฮวงจุ้ยเสริมดวง เบอร์มงคล เรื่องราวเกี่ยวกับพญานาค เคล็ดลับการบูชาพญานาค คาถาบูชาพญานาคได้ที่นันท์ ธิดานาคีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ